เอาละครับมาดูเกมคู่ที่สามประจำสัปดาห์นี้ฮะ Midfield Sunday League ยนวันนี้ทำฟาวล์ พี่ยนที่ได้ฉายาอยู่ในทีมเป็นธีรทรนะครับ นี่คือธีรทรแห่งเฮียถังนะครับ ตั้งโดยทนายเจ้าบอยนะครับ <laughs> วันนี้ได้ได้สตาฟโค้ชนะฮะเป็นด้านพี่จ๊อบนะครับ มาช่วยทีมนะครับ ทางขวาครับยิงวันนี้ติดบล็อกเอาบอลยังไม่ออกครับบอลอยู่ที่เจ้าแวนแวนคูเปอร์ไม่ผ่านติดเจ้าพร บอลอยู่ครับได้ดึงกลับไปบางตั้งใหม่ครับเบนพี่เบน ตั้งใหม่เลยครับเซนเตอร์ ยิงที่ซ้ายโอ้โห เจ้าเล็ครับรับไปได้ พี่บี แปะ จะแปะนี่เป็น playmaker ของทีมเลยครับวันนี้เล่นกองกลางนะครับ บี โอ เอส โอ้โห ยิงข้ามคานครับเอ็ด พี่บอย ถึงกลับมาทางขวาครับ เบนให้มาพร ตันสั้นๆเจ้าชายชายเมืองสิงห์เขินกลับไปตั้งใหม่ครับพี่บี เฮียถังนี่ ก็บอกว่าผลงานของเขาก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง อ้าวเฮ้ย ชี้ ยกมาเตะทิ้ง เอาเลยครับ พี เอส พี เอส กองหน้าโอ้ ทีมนี้รวมกันเป็นร้อยกว่าเลยครับจะสองร้อยแล้วนะฮะอายุนะครับ พี่บีบงทิ้งว่า วีแนวกลาง แทางขวาพีเอส ให้บีเจแวนตรงนี้โดนัทดักไว้ได้ จะรอไว้หน่อยครับไต่มาทางซ้ายที่ธีรทรธีรทรธีรทรบุญมาตุ่นครับโอ้โห ยิงจังหวะนี้หลุดออกไป ที่โดนพี่พี่โอนต่อยมาเนี่ย บอยบอยจะโดนเปล่าวะไม่ไม่โดนใช่ไหมโอเค ถามถามก่อนจะได้มีคนช่วย เวลาโดนมึงช่วยกูนะ ตอนนี้อ่าแล้วสกิลไม่มีอะไรครับบอลรับไปแซวเล่นๆนะฮะแซวเล่นๆขำๆครับไม่จริงจังนะครับ ออกตัวก่อนเดี๋ยวโดน ออกตัว เฮ้ยโอ้โหมันจ่ายครับ ไม่เห็นไม่เห็นครับโอ้โห เกือบสร้างงานให้เจ้าลี่ครับโอ้โหนานๆจะเป็นประตูของเขาทีนึงนะครับเจ้าลี่ เป็นผู้รักษาประตูที่หน่วยก้านดีนะครับ สแวนแวนคูเปอร์แวนคูเปอร์แวนจะยิงวันนี้โดนแท้คุณจีไม่ว่าอะไรเล่นมาเล่นมาทางซ้ายทันไหมทันไหมไม่ทันครับมา วันนี้ได้โซโลมอนนะฮะนักฆ่าร้อยศพนะครับมายืนในแดนกลางให้กับทางด้านของ เฮียถังด้วยนะครับ พี่บอล เพียนให้มาแวนแวนจับแวนยิงโอ้โหติดบล็อกครับชายเมืองสิงห์เตะทิ้งมาครับโดนัท บอลลึกเข้ามาครับเป็นลูกทุ่ม เดี๋ยวได้ครับพี่บอล โอ้โหล็อกสวย ล็อกมาล็อกมาแล้วพี่บอลให้ไปทางขวาเปิดนี่โอ้ ไม่ได้ครับ โอ้ จูแวน ไม่หมดแล้วเหรอ เอ๊ะหมดแล้วเหรอเบียร์ เชียร์วะ
ทำไงวะ replay
โอ้ตอนนี้นี่เฮียถังครับขึ้นนำทางด้าน Talent Club ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ ได้เกมเปิด เอาแล้วครับเอาพรโอ้โหจังหวะนั้นแข้งพี่บีพี่บีนิ่งๆมากฮะดูครับพี่บีพี่บีโอ้โหชิปกันไป เอาเลยครับ ชิปมาบกทิ้ง เตะทิ้งครับทางด้านชายเมืองสิงห์ฤดูกาลนี้ในทีมต้องบอกว่าเข้มข้นจริงๆนะฮะทุกทีมต้องบอกว่าสูสีครับคู่แรกที่มีพลิกล็อกเลยฮะพลิกล็อกได้ป่ะถือว่าพลิกล็อกไหม ต่อตามเกมเหรอครับ โกลเด้นบอยแพ้เลยครับทางด้านเจี๊ยบเจี๊ยบไปสามประตูต่อสองนะฮะพลิกล็อกป่ะวะ พลิกล็อกไหมถามทัศนคติ ไม่พลิกล็อกครับโอเคครับตามเกม เป้าหมายแชมป์นะครับโอ้โหเยี่ยเล่นอย่างนี้ โอ้ระวังครับระวังระวังระวังกันด้วยครับวันนี้เปิดปุ่มและโดนใบเหลืองไปเลยครับระวังครับแป๊ะระวัง โดนใบเหลืองผู้สินบอกแต่บอกเคลียร์ตัวเองเออมาผู้สินบอกไม่เอา ไม่ได้ครับผู้สินบอกไม่เคยเอ้ยแล้ว ไอ้ลี่โอ้ยนี่ครับใครเอาลีลี่กูไปเป็นประตูวะ อีลี่ อีลี่ลูกอีลี่ ฮะ อีลี่ <laughs> ทำไมถึงเป็นโกรธลูกเอ้ยอะไรเข้าฝันแล้วลูกอ่า โอ้พี่หนุ่มเตะตู้เสร็จพี่หนุ่มมาขอโทษด้วยนะฮะ ถือถือว่าโอเคนะครับโอเคพี่โอเค เตะเสร็จแล้วรูปหลังเลย เปิดยาวเอาละฮะ ฟาวจังหวะนี้สกิดนะฮะชายเมืองสิงห์ครับ ใครได้นักเตะ นักเตะยอดเยี่ยมนะครับทางด้าน อี เจ Sport เราจะแจกรองเท้า Adidas ตัวท็อปนะครับ นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นะครับ อี เจ Sport แจกเลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงนะฮะ อ่า โอ้โห เอ็น เอ็ม ดี ด้วยนะฮะ แดด เอ็ม เอ็ม ดี ด้วยนะครับโอ้โห นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ครับ อี เจ แจกเลยนะครับ เอ็น เอ็ม ดี นะครับห้าร้อยบาทครับมูลค่าห้าร้อยบาท <laughs> ตัวก๊อฟ ตัวก๊อฟตัวตัวตัวก๊อฟไม่ว่าตัวตัวบวยด้วยห้าร้อย โอ้โหดูว่าจะเกรดเอครับโอ้โหตัวบวยเลย พีเอสพักอกลงพีเอสได้บอลพีเอสให้ตรงกลางมาพี่อนพี่อนให้มาพีเอสอีกทีพีเอสก็ตัวนี้พีเอสไปต่อตัวนี้ได้บอลเจ้าแมนไล่พีเอสโอ้โหไม่ได้ครับเอาแล้วโดนจิ้มมาแล้ววันนี้โดนจิ้มทิ้งออกไปได้ได้ทุบต่อครับทางด้านเฮียถัง เมื่อสักครู่นี้ก็วางงานไปให้เพื่อนด้วยนะฮะวางงานตลอดครับมีทุกนัดครับมีทุกนัด แวนคูเปอร์ ไหลมาทางขวาแป๊จับแวะยิงติดบล็อกเจ้านัท ได้เตะมุมฮะ เปลี่ยนตัวนะครับมีการเปลี่ยนตัวเจ้ากิวครับจะลงมา ถ่ายออกครับ อุ้ยโอ้โห เตะตาเตะมาครับจังหวะนี้ ไม่เฮี้ยเท่าไอโบ เอาดิ ตอนนี้ทุกทีมเกลียดแม่งหมดแล้วครับ แม่งอยู่ทุกทีมเลยสัส
ไม่ไม่ไม่ผมเซ็นสัญญาแล้วสองปี
เอา แวน เจ้าแวน จ่ายมาแล้วลี่โอ้โห ลี่ครับยังได้อยู่ครับเจ้าลี่ นี่ลี่นี่เป็น playmaker ของทีมนะครับวันนี้นี่จับโดนประตูนะครับ เอาแล้วดูเกมกันต่อฮะเกมเหลือประมาณหกนาทีคู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายนี่ โอ้โหเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ชั้นดีเลยนะครับใครไปไหนเตรียมตัวได้เลยนะครับ แล้วแต่นะครับจะเจอกับทางด้านของ อี เจ Sport ครับผม ครับผมโอ้ตัวเหลืองเลยครับตัวนั้น
ก็เป็นโปรโมชั่นไอ้เหี้ย
อุ้ยผ่านหน้าประตูครับ
เกียงเข้ามา เกียงเข้ามา
<laughs> แกนฟิลาโน่ใครครับจะล็อกรถแล้วนะครับ ฟิลาโน่ไม่ใช่แกนครับสีดำด้วยโหจอดนักเลงเหลือเกินครับจอดใน ที่นั่งเลยครับ แก้ว ได้ครับทางขวาได้เปรียบยิงมาโอ้โห โยน เปิดยาวมา ครับบอลมีอะไรได้เลยมาทางซ้าย ทางซ้ายขึ้นมา เจ้ากิว กิวครับไฮสั้นมาที่เจ้าลี่ ลี่บอกว่าให้ไปหน้าเลยฮะ ถูกครับไม่มีคนครับทาเลน วันนี้ขาด playmaker ตัวหลักอย่างด้านพี่ก๊อฟด้วยนะครับโอ้โห ไม่มาครับวันนี้เมาแล้วนะครับแอ๋แล้วครับ โอ้ไม่เข้าใจกันตอนนี้นี่ขอแสดงความยินดีกับด้านพี่ก๊อฟด้วยนะครับถ้ามาแล้วต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับได้เมียเพิ่มอีกคนหนึ่งนะฮะ เฮ้ยลูกลูกครับลูก <laughs> ตอนนี้นี่เป็นพ่อลูกอ่อนเลยครับกำลังเห่อครับ ได้ลูกได้ลูกได้ลูกเพิ่มครับน้องภูมินะครับชื่อน้องภูมินะครับพี่ก๊อฟ ยินดีด้วยนะฮะ เห็นอยากได้ลูกชายก็สมใจปรารถนาเลยนะครับ ติดมาไม่ว่าเป็นตุ๊ดครับ นี่ นี่เปิดยาวมา เอาลงลงพี่บอยโอ้โห แม่ซุปเปอร์ตีไก่ยิงชนเสาครับเอ้ยชนคานครับ โอ้พี่บอยน่าเสียดายครับจังหวะนี้เต็มข้อเลยนะฮะ แปะแปะเปิดยาวอดโอ้โหไปเวียนครับยิงโอ้โห เป็นศูนย์หน้าที่บอกว่าหาทางหาช่องได้ดีมากเลยครับ โอ้โหช่อง เออ ใครใครครับพี่ตั๊กเหรอครับโอ้พี่ตั๊กเปิดเบียร์ให้ผมด้วยอ่ะพี่อ่ะ <laughs> อย่าลงมาเตะบอลเลย <laughs> โอ้จุดโทษได้ข่าวจุดโทษยิง <laughs> โอ้ไหลวันนี้ก็แรงครับ นาทีเศษครับ ต่อหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ อ้าวพี่ เอาเลยครับได้อยู่ให้มาได้ไปพี่บอยพี่บอย ชิมาสวยจริงครับเบนจับ กระจายอีกครับโอ้โห เดี๋ยวทุ่มครับ ใครเอารองเท้าให้แม็กไปไปใส่ครับ แผนไม่แผน อี เจ ไม่มีครับ ไม่มีครับผม ยิง เปิดยาว โอ้โหยี่เกือบไปครับ สามสิบวินาที ไปนะ เฮ้ยผมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอยู่นะ อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณแม่ครับคุณเอาไปเตรียมตัวได้นะครับ